มาดูขั้นตอนสุดท้ายของการ เก็บงานสีนะครับ เมื่อเวลาเราใช้แปรงเสร็จแล้วนะครับ ก็ ทำความสะอาดและเก็บแปรงนะครับโดยการล้าง ด้วยทินเนอร์เนาะ นี่ครับ สำหรับใครที่ไม่ค่อยชำนาญก็จะแสบๆมือหน่อยนะครับ แต่ว่าเราก็จะล้างสีออกเพื่อจะเอาไว้ใช้ข้างหน้านะครับ
เพราะว่า ดูแล้ว
ก็จะมีขนที่ติดมือมาด้วยครับเก็บออกนะครับ
เห็นบอกว่ามันชนกับนาบัวก็เลยว่า แสดงว่า
ถ้าเราทำเป็นเชิงธุรกิจเนาะเอากลับมาใช้ได้อีกไปซื้อก็หมดหลายร้อยนะครับ
โคราช วันที่10
ก็ล้างทินเนอร์นะครับ
ไม่ฉลอง
ทินเนอร์เกรดนี้ก็สามารถผสม ทินเนอร์ได้ทุกเบอร์เนาะ แลกเกอร์เนาะผสมแลกเกอร์ได้ทุกเบอร์เนาะ
ด้าน
ตัวหนึ่งก็40-50แล้วครับแปรงหนึ่งนี่2 นิ้วนี่
ด้านแล้ว ไม่ใช่เขาไม่เรียกว่าชิ้นเงินชาวบ้านผมเรียกได้แบบนั้น เรียกชิ้นเลย
แรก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 มันแสบอยู่
แสบที่เย็นนะเผ็ดแต่เหลืองกับแสบนะ
4-5 อัน อันนี้ก็น่าจะ200ได้แล้วนี่ทีนี้ราคานะครับ อันนี้คือเราล้างแปรงเพื่อจะเอาไว้ใช้ครั้งต่อไปนะครับ ก็จะทำให้มันประหยัดขึ้นนะครับไม่ต้องซื้อซ้ำแต่ถ้าเราเก็บไว้นะเราใช้เนาะแลกเกอร์มันแข็งเนาะเราไปล้างทีหลังนะครับ ส่วนใหญ่ใช้ได้ไหมอาจารย์ส่วนใหญ่เวลามันเราปล่อยให้มันแข็งแล้ว
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้อยู่แต่มันจะไม่ดีเท่ากับเราล้างใช่ไหมครับ
อันนี้20ใช่ไหมนี่
อ่ะ
หลอดไฟ
นิดเดียวนิดเดียว ก็ อันนึงนะครับขนาด2 นิ้วก็มี30-40 บาท50 บาทนะครับอันนี้ก็น่าจะมี200-300ถ้าเรา
ตัวละ80
เฉพาะตัวนี้นะครับก็80แล้วนะครับ ตัวนี้2อันก็160แล้วนะครับ ก็ เวลาเราทำเสร็จแล้วการล้างเก็บไปใช้ครั้งต่อไปก็สำคัญนะครับ โหอาจารย์เหมือนจะไม่แสบมือเลยนะครับนี่ชำนาญ เราทำเสร็จแล้วเราผึ่งไว้แบบนี้เลยใช่ไหมครับไม่ต้องไปแช่อะไรแต่ครั้งหน้าถ้าสมมติว่าครั้งหน้าเราจะเอาไปใช้เราต้องเอาไปจุ่มกับ ทินเนอร์อีกทีนึงเพื่อจะได้ใช้ใช่ไหม ครับก็ถือว่าโอเคตามขั้นตอนนะครับ
เอาไว้กับยิ้ม เมนมุมเสียคนไทย
ก็จุด จุด ยกไปช่วยมัน ไปเลย เก็บด้วยกระแป๋ง
วางอันหนักซะด้วยสิ
เฮ้ยมีขนาดนั้น
ทินเนอร์ปิดฝา
แค่นี้บอก เอาหรือไหมไป เฮ้ยเมื่อหลายอยู่เลยนะ ไปเดี๋ยวให้พี่เขาเก็บให้
เอ้ยแสบแสบยัง
ก็เก็บเป็นอันเสร็จนะครับ ร้อยนะครับ ถือว่างานวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ช่างไม้ง่ายนิดเดียว